ผม กำหนดเลขให้มันแล้วกันนะเพื่อเราจะง่าย เราให้ตัวที่1เป็นประจุ บวก e ตัวที่2เป็นลบ e ตำแหน่งนี้ ตัวที่3เป็นประจุบวก e ตัวที่4เป็นประจุลบ e นะ ถามว่างานในการย้ายประจุมานะถ้าผมเอา Q1 ประจุตัวที่1มาวาง ในบริเวณนี้เป็นที่ว่างอยู่ถูกไหมครับ นั้นประจุ1ไม่ต้องใช้พลังงาน แต่พอผมเอาประจุที่2นะครับ มาวาง ผมใช้ชื่อเป็น W12 แล้วกันนะ จะมีค่าเท่าไหร่ ก็จะมีค่าเท่ากับ K Q1 Q2 ส่วนอะไร เอาสมการทั่วไปก่อน ก็คือส่วน R ใช่ไหมแล้วเราก็แทนค่า Q1 ด้วย E Q2 ด้วย ลบ E ถูกไหม ระยะ ก็คือ A ผมก็จะได้เป็น ลบ K E กำลังสองส่วน A ถูกไหมอันนี้คือพลังงานศักย์ ในการย้ายประจุ Q2 มาไว้ ที่ตำแหน่ง A ห่างจากประจุ Q1 อันดับถัดไปผมเอาประจุ Q3 มาวางตรงนี้ ประจุ Q3 เนี่ยจะได้รับผลจากประจุอะไรบ้าง ประจุ Q3 ที่อยู่ตรงนี้ก็จะอยู่ห่างจากประจุ Q2 เป็นระยะ A และอยู่ห่างจากประจุ Q1 เป็นระยะเท่าไหร่ รูท 2A ดังนั้นเราก็จะผมเขียนสุดท้ายเลยเนาะเราก็จะได้งาน ของประจุ 2 3 มีค่าเท่ากับ K อะไรครับ Q2 เป็นลบ E Q3 เป็น E ระยะเป็นอะไรครับ A มีค่าเท่ากับลบ K E กำลังสองส่วน A ส่วนงาน ของประจุ 1 3 ก็จะเป็น K E E ส่วนด้วย รูท 2A ถูกไหมครับ ก็เป็น K E กำลังสองส่วน รูท 2A ผมเอาประจุ Q4 มาวาง มันจะได้รับผลจากอะไรบ้าง มันก็จะได้รับผลจาก W14 ห่างเป็นระยะ A W34 เป็นระยะ A W24 เป็นระยะรูท 2A ถูกไหม นั้นผมก็จะเขียนงานได้3พจน์ ถูกไหม ผมเขียนเร็วๆเลยนะ W14 ก็จะเป็น K อันนี้บวก E กับลบ E ก็กลายเป็น บวก E ลบ E หารด้วย A เท่ากับลบ K E กำลังสองส่วน A W 24 เป็นลบทั้งคู่เนาะ ประจุลบทั้งคู่นั้นกลายเป็นบวก ก็กลายเป็น K E กำลังสองส่วนรูท 2A ประจุ34 เป็นลบกับบวก น้ำก็จะกลายเป็นลบ K E กำลังสอง ส่วน A จากตรงนี้คุณเห็นว่า เราสามารถเขียน ใช่ไหม ผมเขียนเป็น W A B แล้วกันนะ ก็จะมีค่าเท่ากับ K E กำลังสอง ส่วน A ดังนั้นคุณเห็นว่ามันจะมีงานอยู่2ลักษณะ ใช่ไหม งานหรือพลังงาน ที่เกิดจากการวางประจุ ห่างกัน เป็นระยะ A นะ ก็จะมีทั้งหมดกี่อันครับ ก็คือด้านสี่เหลี่ยมนะ 4 อัน 4 คู่ ถูกไหม กับ งานที่เกิดจากการวางประจุห่างกันเป็นระยะ รูท 2A นะ ผมให้เป็น WCD แล้วกันนะ WCD ก็จะมีค่าเท่ากับ KE กำลังสอง โทษที อันนี้ต้องเป็นลบด้วย เพราะว่าเขียนว่าทุกอัน เนื่องจากมันเป็นงานระหว่างประจุบวกกับลบทุกอันเลยนะไอ้ที่อยู่ด้านเนี่ย เพราะประจุที่อยู่ข้างเคียงมันจะเป็นประจุตรงกันข้าม ใส่เครื่องหมายลบไปด้วย เมื่อกี้ผมตก ผมลืมไป นะ ส่วนงานที่เกิดจากประจุ ในแนวทแยงมุมเนี่ย นะ ก็จะมี2คู่เนาะ อ๋อ ลืมรูท2ได้ไงเนี่ย ลืมไปสีเขียวเห็นไหมเนี่ย โทษที อ่านออกไหมลายมือผม อ่านไม่ออกก็ต้องอ่านนะเนาะ ทำไงได้ ดังนั้นรวมงานทั้งหมด หรือพลังงานนะ งานหรือพลังงานศักย์นั่นเอง ก็จะมีค่าเท่าไหร่ครับ ก็มีค่าเท่ากับ 4 คูณด้วยลบ ke กำลังสองส่วน a บวกด้วย 2 คูณด้วย ke กำลังสองส่วน รูท 2a ถูกไหมครับ แค่นี้แหละ ที่เหลือก็ โจทย์ให้ตัวเลข ถ้าโจทย์ให้ค่าต่างๆเป็นตัวเลขคุณก็แทนค่าตัวเลขเข้าไป ก็ได้คำตอบ โอเคไหม